ให้กับ คนที่เข้าใจภาษาอังกฤษนะคะแต่คนที่ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษนะคะก็จะมีคู่มือให้แบบนี้นะคะซึ่งสภาพก็เย็นนะคะก็มีคู่มืออธิบายแบบนี้ นะคะสำหรับใครที่บอกว่าตัวเล็กอ่านไม่ไหวอ่านไม่ได้นะคะทักไลน์มาไฟล์ PDF นะคะให้เอาไปอ่าน ในโทรศัพท์ของคู่มือแบบนี้นะคะ
ก็ทำการ ยึดน็อตเป็นที่เรียบร้อย
แบบนี้เลย นะคะ
แน่นหนาถาวร
อันนี้จริงๆเจตนาก็คือ
ดัดแปลงใส่ ครับผม
แม่หมอไม่ได้มีเจตนาที่จะทำขายในตอนแรกนะคะคือ
ครับคลิปนี้ก็มาดู
ทำใช้จริง
สายคันเร่ง
วินเวียนวินเวียนนี่วินเวียนเลยนี่มา
ครับ ก็มา
บอกเลย
ระวังเด้อแม่ขับรถขับลาเนาะ
ติดตามต่อ ในการประกอบสาย คันเร่ง
สิ่งขนาดนั้นเลย
ตอนนี้ก็ได้ทำการ
แม่
หยอดน้ำมัน
ยันวูบเดียวนะ
ใส่น้ำมันเข้าไปใน
เอ อ
สลิงสายคันเร่ง
เลยบอกกล้าไปไกลโอ้ยอยากไปเที่ยว
แล้ว